สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 68 ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากแผ่นดินไหวเมื่อวานที่เกิดขึ้นประมาณช่วงเวลา 13:20 น.ของวันศุกร์เมื่อวานที่ผ่านมาก็หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบกันนะครับ แล้วก็รวมถึงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในตึกถล่ม แล้วก็เหตุการณ์อื่นๆที่เกิดจากผลจากแผ่นดินไหวกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหว ซึ่งก็มีการให้ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยามาคร่าวๆดังนี้นะครับ กรณีที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว ถ้าหากว่าเราอยู่ในอาคาร ควรหมอบใต้โต๊ะที่แข็งแรงป้องกันสิ่งของตกทับครับ อาจจะเป็นใต้โต๊ะที่แข็งแรงหรือว่าใกล้ตัวอาคารที่แข็งแรงนะครับ ให้อยู่ในที่ห่างประตูหน้าต่างกระจก อันนี้ให้อยู่ห่างไว้นะครับ ห่างประตูหน้าต่างและกระจก ห้ามใช้ลิฟต์นะครับ หากไฟดับอาจติดภายในลิฟต์ได้ รอจนกว่าแผ่นดินไหวสงบ และรีบออกจากอาคารนะครับ หากอยู่บริเวณนอกอาคารนะครับ ควรหลีกเลี่ยงกันอยู่ใกล้กับอาคารสูง หลีกเลี่ยงกันอยู่ใกล้กับอาคารสูง ให้อยู่ในที่โล่งแจ้ง หากอยู่ในรถให้หยุดรถและอยู่ในรถนะครับ ทางนี้ก็คือการอยู่รถนั้นให้ค่อยๆชะลอหยุดนะครับ เพื่อป้องกันการชนท้ายของรถที่ตามมา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีสติและไม่ตื่นตระหนกเกินกว่าเหตุนะครับ มีเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าเราอยู่จุดที่ออกจากอาคารได้เร็ว อันนี้อาจจะวิ่งออกจากอาคารได้นะครับ กรณีที่เราแบบว่าอยู่ชั้นหนึ่งหรือว่าอะไรเนี่ยให้วิ่งออกจากอาคารให้ไปอยู่ที่โล่งแจ้งให้เร็วนะครับ แต่ถ้าอยู่แบบชั้นที่สูงๆเนี่ยบางทีการวิ่งลงมาอาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้หรือว่าอาจจะไม่ทันกรณีที่แบบว่าแผ่นดินไหวแรงๆนะครับ อันนี้ก็ ตั้งสติให้ดีแล้วก็พิจารณาว่าเหตุใดที่ การปฏิบัติใดที่เราจะให้เราปลอดภัยที่สุดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็อยู่บริเวณชายหาดชายทะเลนะครับ ถ้าเราอยู่ชายหาดให้รีบอพยพขึ้นที่สูงเหนือระดับน้ำทะเล 15 เมตร ในกรณีที่น้ำทะเลลดลงอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็คือเหตุสึนามินะครับ หากอยู่กลางทะเลห้ามกลับเข้าชายฝั่งเพื่อป้องกันอันตรายจากคลื่นสึนามิ ถ้าหากว่าเป็นเรือน่ะก็ควรจะอยู่ที่กลางทะเลไว้ แต่ถ้าหากว่า เกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็มีระดับน้ำทะเลลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ย อันนี้แสดงว่าจะเกิดสึนามินะครับ ทางนี้ถ้าเกิดว่ามีเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็อยู่บริเวณชายหาดให้รีบอพยพนะครับไปอยู่ที่สูงจะปลอดภัยกว่านะครับ ทางนี้ก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ รายละเอียดก็อยู่ที่เว็บ แฟนเพจของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สำหรับแผ่นดินไหวหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเกิดมาจากอะไรนะครับ แผ่นดินไหวเกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นดิน อันเนื่องมาจากการปลดปล่อยพลังงาน เพื่อระบายความเครียดที่สะสมไว้ในโลกนะครับ ก็คืออยู่พื้นโลกนั่นเอง ออกมาอย่างฉับพลัน เพื่อปรับสมดุลของเปลือกโลกให้คงที่ ซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าและแจ้งเตือนได้ทันที พอเกิดเหตุปุ๊บก็คือเกิดขึ้นทันทีนะครับผม ทั้งนี้มีสาเหตุการเกิดเพิ่มเติมก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกนะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของการสไลด์ การชนกัน การแยกออกจากกันนะครับ การเคลื่อนที่ของแมกมาใต้ภูเขาไฟที่ใกล้ระเบิด อุกกาบาตตกใส่พื้นโลกก็เป็นไปได้ หรือว่าการระเบิดของปรมาณูนะครับ หรือว่าการกักเก็บน้ำในเขื่อนนะครับ แรงระเบิดเหมืองแร่ก็เป็นไปได้นะครับ ขนาดและความรุนแรงนะครับ ตอนนี้เขาจะเป็นขนาดที่เขาเรียกว่าแมกนิจูดนะครับผม ก็อาจจะไม่ใช่ริกเตอร์เนาะ เหมือนกับว่าเขาใช้เฉพาะหน่วยที่เป็นตัวเลขเฉยๆ ถ้าเป็นขนาด 3.0 นะครับ น้อยกว่า 3.0 ประชาชนจะไม่รู้สึกตัวนะครับ ถ้าหากขนาด 3 ถึง 3.9 นะครับ คนอยู่ในบ้านเท่านั้นถึงจะรู้สึก 4 ถึง 4.9 ประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกได้ 5 ถึง 5.9 ประชาชนทุกคนรู้สึกและอาคารเสียหายได้ 6 ถึง 6.9 ประชาชนตื่นตกใจและอาคารเสียหายระดับปานกลาง ถ้า 7 ถึง 7.9 อาคารเสียหายอย่างมากครับ แล้วก็ถ้ามากกว่า 8 เนี่ย อาคารเสียหายเกือบทั้งหมด ซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ แผ่นดินไหวก็มีขนาดอยู่ที่ 8.2 นะครับ ความลึกประมาณ 10 กิโลเมตร จุดศูนย์กลางบริเวณเมืองมันดาเลย์ ประเทศเมียนมา ประเทศพม่านั่นเองครับ แล้วก็มี after shock ตามมานะครับ แต่ว่าขนาดของ after shock ที่ตามมาเนี่ย ก็คือจะมีความแรงที่ลดลงตามลำดับนะครับผม ทั้งนี้ก็คือเบื้องต้นก็ติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ แล้วก็ข่าวสารที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้เสียชีวิตนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีภาพที่แบบว่ามีความหวาดเสียวนะครับ เป็นภาพที่เป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตึกถล่มนะครับ ก็แนะนำว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ บางทีอาจจะมีภาพไม่เหมาะสมออกสื่อกันไปด้วยนะครับ ในข่าวนี้ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่คาดฝันท่านผู้ชม แต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะมีรอยเลื่อนเหมือนกันท่านผู้ชมนะ ผมติดตามข่าวมานะครับ ก็คือเมื่อก่อนเราก็เคยทราบข่าวเหมือนกันว่าบ้านเราก็มีรอยเลื่อนเช่นเดียวกันครับ เป็นเรื่องของแผ่นเปลือกโลกนะครับ โดย ทางกรมอุตุก็แจ้งว่าบ้านเราจะมีรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกจะมีอยู่ที่ประมาณ 16 รอยเลื่อนนะครับ ซึ่งยังส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวได้นะครับ มีถึง 16 รอยเลื่อน ซึ่งทางจะมีมากสุดก็เป็นทางภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันตกนะครับ ภาคใต้ตอนบนบ้าง แล้วก็ ภาคกลางตอนบนบ้างเล็กน้อยท่านผู้ชม จากการแจ้งเตือนของกรมอุตุนะครับ ก็มี 16 รอยเลื่อน ทางเหนือเยอะหน่อยท่านผู้ชม ที่ผมอยู่อำเภอแม่ทาก็จะเป็นชื่อรอยเลื่อนแม่ทาด้วยนะครับ ก็คืออยู่ภาคตั้งแต่เชียงใหม่ ลำพูน แล้วก็ไปเชียงรายด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถติดตามข่าวได้นะ มันจะมีแอปอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมสามารถที่จะโหลดมาได้นะครับ ก็ เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆ ก็อย่างคำแนะนำของกรมอุตุนะครับ ก็คือถ้าอยู่ออกอาคารได้เร็วก็ออกมาก่อน แต่ถ้าออกไม่ทันเนี่ยก็ควรอยู่ใต้โต๊ะ ใต้สิ่งปลูกสร้าง ใต้โต๊ะ ใต้ สิ่งที่แข็งแรงไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัย ส่วนใหญ่จะเป็นโต๊ะกันนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ยังส่วนนี้ยังต้องระวังพายุฤดูร้อนกันอยู่นะท่านผู้ชมนะครับ จังหวัดหลายพื้นที่ก็มีการแจ้งเตือนกันนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 1 เมษายนสำหรับพายุฤดูร้อน ก็เตรียมพร้อมรับมือกันด้วยครับ โอเคท่านผู้ชมครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผม เบื้องต้นแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม